อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ วันนี้พามากินบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่างฮาลาลพร้อมกับบุฟเฟ่ต์ทุเรียนแบบจุกๆ ชื่อร้านเตาถ่าน อยู่ที่ปากซอยคลองหลวง สามสิบสอง เยื้องๆกับมกรุงเทพค่ะ และในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ถึงวันที่ สาม มิถุนายน ทางร้านเขามีจัดโปรร่วมกับร้านเจด้าผลไม้ซิ่ง ยกทุเรียนมาทั้งสวนให้ทุกคนได้กินกันแบบจุกๆเลยค่ะ เดี๋ยวพามาดูลายบุฟเฟ่ต์กันก่อนเลย ก็จะมีพวกกุ้งแม่น้ำนะคะ ปู ต่อกันด้วยหอยนางรมสดตัวใหญ่มาก ตามมาด้วยเนื้อสไลด์เนื้อหมัก ใครไม่กินเนื้อกลัวย่อยยากก็มีไก่ให้กินเด้อ อันนี้สายชีสห้ามพลาดเลยค่ะ มีชีสให้ด้วย มาต่อกันที่หอยเชลล์และอีกสารพัดหอยเลย พวกกับข้าวก็มีด้วยนะคะ หรือว่าอยากจะกินกุ้งถังกุ้งดองซีอิ๊วหรือว่าปลาแซลมอนดองซีอิ๊วเขาก็มีให้นะคะ เวลากินบุฟเฟ่ต์นะคะ ก็จะต้องมีน้ำอัดลมตัดเลี่ยนค่ะ ของหวานก็จะมีพวกน้ำแข็งใสนะคะแล้วก็ไอศครีม ตัวเค้กนะคะ บอกเลยว่าห้ามพลาด นุ่มหอมอร่อยมาก ผลไม้ก็จะเป็นแตงโมฉ่ำๆเลยค่ะ ตักมาเยอะไม่มีใครว่านะคะ แต่ถ้ากินไม่หมดเนี่ยโดนปรับแน่ๆ ในส่วนของราคาบุฟเฟ่ต์ปิ้งย่าง พร้อมกับบุฟเฟ่ต์ทุเรียนนะคะ ก็จะอยู่ที่คนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ทานได้ หนึ่ง ชั่วโมง สามสิบ นาที สามารถจองที่นั่งได้ตั้งแต่ สี่ โมงเป็นต้นไปจนถึง สี่ ทุ่มค่ะ จำกัดรอบละ หนึ่งร้อย ท่านเท่านั้นนะคะ ทางนี้ติดใจหอยนางรมมากทุกคนกินไปหลายตัวมากอะ่ะ แล้วคือแบบตัวใหญ่จริง ส่วนทุเรียนนะคะ สามารถเลือกเนื้อได้ทั้งหมดเลย ใครอยากกินเนื้อแบบกำลังกินกำลังนอนได้หมดเลยค่ะทุกคน ส่วนทางนี้นะคะ กินจนลูกถีบค่ะ และสำหรับคนที่ไม่ใช่สายทุเรียนนะคะ สามารถไปทานในวันอื่น ๆ ที่ไม่มีบุฟเฟ่ทุเรียนได้ ไม่จำกัดเวลาค่ะ